มาเอาใจเก๋งวัยรุ่นกันหน่อยจากกับแบรนด์ Honda นะคะ ใครที่หาเก๋งราคาประหยัดต้องมาหาเนเน่เลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะจ๊ะ ใครที่กำลังงงอยู่ว่าวันนี้เนเน่อยู่ที่รถอะไร เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบคันว่าคันนี้คือรถอะไรค่ะ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะให้ดูสีให้ดูความสวยความงามรอบคันกันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเฉลยกันที่ตรงนี้นี่ เห็นรุ่นเห็นยี่ห้อแล้วค่ะ คันนี้ Honda City รถปี 2012 นะคะ เครื่องยนต์ iVTEC มีเซ็นเซอร์มาให้ที่ด้านหลัง 2 จุดนะคะ สีสวยๆ มาแบบสวยๆ คนขับนี่รู้เลยว่าเจ้าชู้นะจ๊ะ Playboy แม่ไหม Playboy เดี๋ยวเน่จะให้ดูล้อก่อนทุกคน คันนี้นะคะ เป็นแม็กแต่งมาให้แล้ว แต่ถ้าไม่ชอบแม็กลายนี้อยากเปลี่ยนแม็กลายอื่นบอกได้นะ รวมถึงยางด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นยางเดิมจากเจ้าของนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้า เดี๋ยวเน่จะเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น พร้อมกับติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยรอบคันนะคะ คันนี้มีคิ้วมาให้แล้ว ที่จับที่เปิดตัวรถนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วมีที่กันเล็บนะคะ ที่เป็นโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ นี่เปิดด้านในให้ดูอีกสักนิดนึงนะคะ ด้านในนะคะ เป็นสีเบจเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีสวยๆนั่งกันได้สบายๆเดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดด้านในอีกสักนิดนึงนะคะ คันนี้ได้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์อัตโนมัติ ใครที่ขับรถเข้าเมืองบ่อยๆ ไม่ชอบเหยียบคลัตช์ให้มันเมื่อยขาหรือว่าปวดขานะคะ คันนี้มาจับมาจองได้เลยนะคะ ลูกค้าขาคันนี้มาจับมาจองกันได้เลยนะ ใครชอบรถสีเข้มๆทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่นะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ไม่ว่าจะเป็นไลน์สะดวกช่องทางไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาช่องทางนั้นได้เลย และสำหรับลูกค้านะคะที่ทักเข้ามาโทรเข้ามา แจ้งด้วยนะจ๊ะว่า โทรเข้ามาหาเซลล์เนเน่หรือถ้าเข้ามาที่หน้าร้านนะคะ แจ้งได้เลยว่ามาหาเซลล์เนเน่นะจ๊ะจะได้โปรโมชั่นดีๆ เช่น จองแค่ 1,000 จากปกติจอง 5,000 และวันรับรถนะคะ ได้รับทองอย่างคันนี้เนเน่จัดโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าที่รับรถไปแล้วได้รับทองด้วยนะคะ หน้ารถนะจ๊ะสวยๆเลยคันนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตาไฟสวยๆใสๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบมาจับรีบมาจองสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ